อาหารเป็นพิษนะคะ แม้แต่ทานเห็ดพิษก็ทำให้เรามีภาวะร่างกายที่ท้องเสียหรือภาวะฉุกเฉินเกิดขึ้นได้นะคะ ดังนั้นเราต้องรู้ว่าอาหารเป็นพิษเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ สิ่งสำคัญก็คือเราต้องรู้กลไกของการเกิดพิษว่าเราไปรับประทานอาหารอะไรที่ผิดปกติมานะคะ อาหารเป็นพิษหรือลำไส้อักเสบติดเชื้อเป็นภาวะที่เกิดจากการรับประทานอาหารหรือขนมที่มีเชื้อโรคเข้าไปนะคะทำให้เกิดอาการปวดท้องอาเจียนท้องเสียตอบสนองนะคะ แล้วก็มีอาการรุนแรงมากขึ้น โดยเฉพาะบางรายเนี่ยไปเจอเก็บเห็ดป่ามาแล้วเป็นเห็ดพิษนะคะ ซึ่งเราต้องระวังนะคะว่าถ้ามีอาการผิดปกติต้องรีบไปพบแพทย์ ส่วนแพทย์จะวินิจฉัยอย่างไรก็คือมีการซักประวัติอาการของผู้ป่วยก่อน แล้วก็สังเกตอาการปวดท้องอาเจียนหรือถ่ายเป็นน้ำจากประวัติที่ผู้ป่วยให้มาว่าทานอาหาร รวมกันแล้วคนในบ้านก็ท้องเสียอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าในรายที่มีอาการรุนแรงมีไข้สูงนะคะ แพทย์อาจจะพิจารณาตรวจเพิ่มก็คือตรวจเลือดตรวจปัสสาวะและอุจจาระนะคะ ถ้าในรายที่เป็นเรื้อรังอาจถ่ายภาพลำไส้ด้วยรังสีนะคะ เพื่อตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติม การดูแลตนเองในผู้ป่วยทั้งในผู้ใหญ่และเด็กโตเนี่ย ถ้าปวดท้องรุนแรงถ่ายรุนแรงนะคะ แล้วก็อาเจียนรุนแรงจนลุกนั่งไม่ได้ มือไม้สั่นปากแห้งคอแห้งตาโบปัสสาวะออกน้อยชีพจรเต้นเร็วต้องไปพบแพทย์นะคะแต่ถ้าอาการไม่รุนแรงมากก็ให้ดื่มสารละลายน้ำตาลเกลือแร่หรือที่เรียกว่าผงน้ำตาลเกลือแร่ชงชงดื่มได้เลยนะคะ หนึ่งซองต่อน้ำหนึ่งแก้วอย่างเงี้ยต้องดื่มบ่อยนะคะ ดื่มจนกว่าเราจะรู้สึกดีขึ้นนะคะ ให้ปัสสาวะออกมาให้มากแล้วก็ใส ถ้าปัสสาวะออกไม่มากต้องรีบไปพบแพทย์เหมือนกันนะคะ ถ้ามีไข้ให้ยาพาราลดไข้นะคะ ให้ทานอาหารอ่อน ห้ามกินยาหยุดถ่ายเป็นอันขาดนะคะ ให้ถ่ายเอาเชื้อโรคออกให้หมดแล้วก็ควรรีบไปพบแพทย์นะคะ ถ้ามีอาการผิดปกติ เช่นอาเจียนมากถ่ายมากเกินไปนะคะ ถ่ายเป็นมูกเลือด แล้วก็มีอาการหนังตาตกชารอบปากแขนขาอ่อนแรงหายใจลำบาก และอาการไม่ทุเลาภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงไปพบแพทย์ทันทีค่ะ ถ้ามีอาการเรื้อรังจนน้ำหนักฮวบนะคะ น้ำหนักลดลงฮวบฮาบเลย แล้วก็สงสัยว่าตัวเองเจอสารพิษสารเคมีเข้าไป หรือเป็นพืชพิษหรือสัตว์พิษก็ต้องรีบไปพบแพทย์นะคะ หรือเป็นชุมชนที่มีเชื้ออหิวาตกโรคระบาดก็ต้องระวังนะคะ ส่วนในเด็กเล็กที่ต่ำกว่าห้าขวบ ถ้าดื่มนมแม่อยู่ก็ให้ดื่มนมแม่ต่อไป แล้วก็ชงน้ำตาลเกลือแร่ให้เด็กดื่มด้วย ต้องเป็นของเด็กนะคะ ถ้าถ่ายรุนแรงอาเจียนรุนแรงดื่มนมก็ไม่ได้กระสับกระส่ายกระหม่อมหน้าเนี่ยบุ๋มก็ต้องรีบเด็กพาเด็กไปพบแพทย์โดยเร็วนะคะ เพราะว่าไม่งั้นก็จะเกิดภาวะวิกฤต ถ้าช่วยไม่ทันเด็กอาจจะช็อกได้นะคะ เราต้องระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็แพทย์ก็จะรักษานะคะ ถ้าไม่รุนแรงมากก็จะให้ดื่มน้ำตาลเกลือแร่นะคะ แต่ถ้ารุนแรงมากเหมือนที่กล่าวนะคะ ก็จะรับเข้าโรงพยาบาลโดยให้น้ำเกลือทางหลอดเลือดดำจนกว่าอาการจะทุเลาลง แต่ถ้ามีการตรวจพบว่ามีเชื้อบิดเพิ่มก็อาจจะให้ยาปฏิชีวนะนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็คือการรักษาของแพทย์นะคะ การป้องกันก็คือต้องดื่มน้ำให้สะอาดล้างมือก่อนทานอาหารนะคะ และหลังถ่ายอุจจาระหรือหลังเข้าห้องน้ำทุกครั้งกินอาหารที่สุกใหม่ไม่มีแมงวันตอมนะคะ แล้วก็สามารถป้องกันการติดเชื้อต่างๆ โดยการศึกษาข้อมูลนะคะ เห็ดหรืออาหารบางอย่างที่เป็นพิษก็อย่าไปทานนะคะ ต้องมีความมั่นใจก่อนนะคะ แล้วก็ในกลุ่มหรือชุมชนที่สุขาภิบาลไม่ดีก็ต้องถ้ามีคนที่ถ่ายท้องเสียเยอะๆก็ต้องแจ้งนะคะให้โรงพยาบาลในพื้นที่หรืออนามัยในพื้นที่ดูแลนะคะ ก็ส่วนวิธีการแก้พิษด้วยตนเองก็ศึกษาเพิ่มเติมได้ที่คลิปที่ สิบเจ็ด นะคะ ในวิดีโอ YouTube Hug and Health นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ